ตอนนี้เราก็ไปสักการะบูชา เจ้าพ่อหลักเมืองเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินไปด้านหน้านะครับ ตอนนี้ศาลเจ้าเขาปิดไม่ให้คนเข้านะครับ ให้ปักธูปด้านนอกแทนนะครับ เนี่ยประตูศาลเจ้าปิดอยู่ เขาเขียนว่า อันนี้ก็เทพพิยดาฟ้าดินนะครับ ที่กงที่กง ตอนนี้มีการแห่นะครับมีแห่นะครับคนก็กำลังเข้ามากันเยอะนะครับตอนนี้ ใครที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ หรืออยู่ห่างไกลก็สามารถมากับสักการะบูชาเจ้าพ่อหลักเมือง แล้ววันนี้ก็เป็นงานแห่ด้วยนะครับงานแห่ ตอนนี้ข้างนอกก็มีคนมาจับจองเก้าอี้มานั่งเก้าอี้กันครับ แต่รู้สึกปีนี้เขาจัดระเบียบดีหน่อยนะครับจัดระเบียบดี แห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะครับ เราจะพาไปดูด้านนอกนะครับพาไปดูรอบๆข้างนอกนะครับ ก็มีจัดดอกไม้ธูปเทียน ให้ทำบุญกันครับแล้วแต่ทำบุญนะครับเรามาทำบุญกัน เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับ ว่าข้างบนเขามีแจกอะไรบ้างนะครับ เขาเห็นบอกมีกัน <coughs> มีเลี้ยงอาหารด้วยนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นอาหารชอผมกินไม่ได้นะครับ เพราะผมกินเจนะครับ กินเจ มีล็อกช่องสยาม อ๋อไม่แจกเลยเหรอ คนรอกินแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้รถจอดกันเยอะมาก ก็นี่คือแม่น้ำนะครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศในแม่น้ำซะหน่อย นี่ครับรถล่นจอดกันเยอะมากเลยนะครับ เห็นบอกเริ่มแห่เที่ยงนะครับ ทีแรกบอกแห่ประมาณสิบเอ็ดโมง ตอนนี้เปลี่ยนเวลาเป็นเที่ยงนะครับ เรามาดูบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยากัน สวัสดีครับท่านเน็ตหลุดนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะเพิ่งไปเติมเงินมาเมื่อเช้านี้ครับ เพิ่งไปจ่ายเงินมา แต่ก็ยังค้างค่าเน็ตอีกพันแปดนะครับ ไม่มีปัญญาจ่ายครับตอนนี้ เติมเน็ตใช้ชั่วคราวไปก่อน พันแปดรู้สึกน่าจะสองเดือนสองเดือน เพราะทีแรกผมใช้รายเดือนนะครับเดือนละพันหนึ่ง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับช่องพงจะรักยิ้วด้วยนะครับสนับสนุนโดยการส่งกุหลาบส่งกล่องของขวัญ มาช่วยต่อยอดให้ท่านได้ชมกันอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายทอดสดแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็จะถ่ายเป็นวิดีโอแทนแล้วค่อยมาใส่ ลง YouTube ให้ดูทีหลังนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดผมไม่ได้ถ่ายทอดสดก็ขออภัยด้วยนะครับก็ ก็ไว้ดูช่อง YouTube แทนแล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอก่อนแล้วผมค่อยๆไปไปลง YouTube อีกทีหนึ่ง อ้าวไปไหนแล้ววะ อ่ะพักพวกเราไปไหนละ เดี๋ยวจะได้มาช่วยถ่ายงาน ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับถ้าเกิดถ่ายทอดสดไม่ได้นะครับเพราะเพิ่งไปใส่เน็ต ให้เล่นได้ชั่วคราวก่อน เนื่องจากค่าใช้จ่ายเน็ตผมเยอะนะครับ ภาระเยอะนะครับภาระเยอะ ก็เลยอาจจะไม่ถ่ายทอดสด ก็ใครอยากดูถ่ายทอดสดสนับสนุนด้วยการส่งกุหลาบส่งของของขวัญมาเป็นกำลังใจให้ได้นะครับจะได้ถ่ายทอดสดให้ได้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ถ่ายทอดสดแล้วเดี๋ยวค่อยติดตามช่อง YouTube แทนนะครับ เพราะผมถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปลงช่อง YouTube แทนนะครับ จะไปลงช่อง YouTube แทนตอนนี้คนก็เริ่ม มากันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับรู้สึกที่จอดรถนี่จะเต็มหรือยังไม่รู้ คืนนี้เรามาดูงิ้วคณะอี่ไล้เฮงเกียรติท้วงนะครับนี่ครับงิ้วคณะอี่ไล้เฮงเกียรติท้วง อันนี้งิ้วคณะอี่ไล้เฮงเกียรติท้วงนะครับ เรามาดูงิ้วคณะอี่ไล้เฮงเกียรติท้วงนะครับทำการแสดงห้าวันห้าคืนครับ แล้วงิ้วคณะอี่ไล้เฮงเกียรติท้วงนี่ดีอย่างครับอนุรักษ์ ชุดงิ้วจริงๆนะครับอนุรักษ์ชุดงิ้ว แล้วก็ สากแสงสีเสียงนะครับ เขาเขาเน้นคุณภาพนะครับเน้นคุณภาพ ไม่ไม่เน้นฉูดฉาด ไม่เน้นฉูดฉาดแบบลวดลายแบบ อย่างอื่นนะครับอนุรักษ์ของจีนแท้ๆนะครับ ถนนคนเดินออกอันนี้เขาเรียกว่าถนนคนเดิน คนมาถ่ายตรงปืนใหญ่นะครับถ่ายตรงปืนใหญ่ นี่ครับข้างในอันนี้ด้านใน เอาไปไหนล่ะ เออครับขอสัมภาษณ์นะครับชื่ออะไรครับ
หัวโต
หัวโตเหรอครับมาทำอะไรที่นี่ครับ
มาเล่นยิงนิ้วประชัน
แล้วครับอ๋อเล่นเล่นตัวไหนครับแล้วลงไหนครับชื่อคณะอะไรครับ
เกียเกียใส่เป้าหง
อะไรเกียรติเกียมั่วที่หายเรียกชื่อ
ไอ้ อีไรให้อีไรให้เกียรติว่าง
เออ เออเรียกให้ชื่อถูกๆหน่อยไปเรียกเกียเดี๋ยวเกียโอ้โหเสียยี่ห้อหมดเลยว่ะ อ่ะสัมภาษณ์นะครับมามาทำอะไรที่นี่ครับแต่ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์ชื่ออะไรครับ
พระเชนครับ
ป๋าเชนะครับมามาทำอะไรที่นี่ครับ
เอ่อมาไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองครับ
เออมามาทุกปีเปล่าครับ
มาทุกปีครับ
แล้วครับแล้ววันนี้เขามีการทำอะไรบ้างครับ
เอ่อมีแห่ครับขบวนแห่เจ้าพ่อครับ
แห่แห่แห่กี่โมงครับแห่กี่โมง
ประมาณเที่ยงครึ่งครับเกือบเกือบบ่ายครับ เพราะว่าตอนนี้เจ้าเจ้าพ่อเจ้าพ่อแห่อยู่ที่
ประมาณเที่ยงคืนนะครับ บอกก็เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเวลาเหรอครับเปลี่ยนเวลา
ครับเพราะว่าเจ้าพ่อตอนนี้แห่อยู่ในแม่น้ำท่าจีนครับ
อ๋อตอนนี้แห่อยู่ในแม่น้ำท่าจีน
ครับแม่น้ำครับยังไม่ขึ้นครับ
แล้วแล้วเขาเขาแห่แล้วมีสิงโตมังกรด้วยเปล่าครับ
มีครับมีทุกอย่างครับ
มีสิงโตมังกรด้วยเหรอครับ
ครับ
แล้วงานแห่แห่ถึงกี่โมงครับ
ประมาณสองสามโมงครับ
สองสามโมง
ครับสามโมงเย็น
เอาเสร็จจากงานแห่แล้วไปทำอะไรต่อครับ
อ๋อดูงิ้วครับ
ดูงิ้วคณะอะไรครับ บอกชื่อให้ถูกนะครับบอกผิดนี่ผมว่าเลยนะครับอย่าเรียกผิดนะครับเมื่อกี้ไอ้หัวโตเรียกผิดไปรอบหนึ่งแล้ว
ผม
เออคณะอี่ไล้เฮงเกียรติทวงครับอ่าทำการแสดง
ใช่ครับครับ
ดีไหมครับคณะนี้ เล่นดีไหม
ยอดครับเล่นดีครับ
การอนุรักษ์งิ้วไว้เลยนะ
ครับอนุรักษ์ของ
นะจะติดตามมาชวนคนมาทำมาดูมามาไหว้เจ้าเยอะๆเลย
ครับมาชวนชวนทุกท่านมานะครับ
มามามา
มาไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองครับ
อ่า เจ้าพ่อหลักเมือง
มหาชัยครับ วันที่สองถึงวันที่หกครับ
อ่าวันที่หกวันสุดท้ายเลยครับ
ครับ วันที่หกวันสุดท้ายครับ ขอบคุณครับ
นี่อยู่ถึงไหนครับอยู่ถึงไหนครับเนี่ย
ผมอยู่หนองแขมครับ
อยู่หนองแขมนะครับดูครับ มีใจรักนะครับมาทุกปีทุกปีนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปทำอะไรต่อครับเนี่ย
เดินเล่นอยู่ตรงนี้ครับ
เดินเล่นเหรอ
ครับ
อ๋อ <laughs> เขาบอกเดินเล่นนะครับเดินเล่น ตอนนี้เราก็มาถึงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับมาถึงนี่สิบโมงครึ่งเป๊ะเลยครับ ผมมาครับ ตอนนี้คนก็ทยอยกันมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศ ต่อไปนะครับ อ่ะแล้วแล้ว แล้วเราก็แจกอาหารกันกินเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ทราบครับ
แล้วบอกว่าเส้นใหญ่
ครับสวัสดีครับพี่ถึงรักไทย
เดี๋ยวก็จะมีลำฟ้อนนะครับถวายเจ้าพ่อหลักเมืองด้วยครับดูครับแต่งซะสวยเลยเด็กน่ารักมาก
สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวร่วมขบวนแห่ครับทางรถด้วยนะ
ผู้สวยมากเลยดู
นี่ก็คือสถานีวิทยุรักไทยนะครับ นี่ก็หัวหน้าผู้อำนวยการสถานีท่านหนึ่ง ผู้อำนวยการสถานีรักไทยนะครับ คิดถึงรักไทย
สามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์กับช่องพงษ์จะรักงิ้วด้วยนะครับ ถ้าเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วครับถ้าเกิดผมไม่ได้ถ่ายทอดสดก็ขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะลงช่อง YouTube แทนนะครับเนื่องจาก ค่าเน็ตไม่ไม่มีนะครับ เพราะเมื่อเช้านี้จะเล่นเน็ตและเล่นไม่ได้เพิ่งไป ไปไป ไปจ่ายเงินค่าเน็ตมานะครับ ก็คงรู้ถ่ายได้นานหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ถ้าเกิดถ่ายไม่นานเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นวิดีโอแล้วมาลงช่อง YouTube แทนนะครับ ก็มาติดตามช่อง YouTube ได้ใครที่อยากสนับสนุนช่องพงษ์ใจรักงิ้วสามารถส่งกุหลาบส่งหัวใจส่งกล่องของขวัญส่งเพชรมาเป็นกำลังใจ
ก็ขอเชิญกราบ
ให้กับช่องพงษ์ใจรักงิ้วด้วยนะครับ
ท่านที่ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านที่จะกราบขอพร ขอโชคขอลาภ
ขอยุติการถ่ายทอดสดก่อนนะครับเดี๋ยวเน็ตหมดแล้วยุ่งเลยเดี๋ยวเน็ตหมดเดี๋ยวเน็ตหมด
ขอวาสนาบารมีขอหน้าที่การงาน
บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ
หรือว่าท่านจะปรารถนาในสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ช่วง เที่ยงนะครับช่วงเที่ยงช่วงเที่ยง
ในความปรารถนา ที่ท่านพึงมีพึงเกิดขึ้น นะครับเพื่อหน้าพระพักตร์